ก็คือถ้าเราทำถ่านไม่ใช้เองนี่ก็ พอประหยัด เงินค่าซื้อแก๊สซื้อ พลังงานไฟฟ้าด้วยนะ บางทีก็ใช้แต่ไฟ ความร้อนหุงข้าว ต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม หรือใช้แก๊สหุงต้ม ทีนี้ ถ้าเรามีถ่าน ไปไว้ใช้หุงต้มก็ จะช่วยบรรเทาค่าใช้จ่าย ในการซื้อแก๊สซื้อ ไอ้กระแสไฟ ฟ้านะ แต่มันก็สะดวกดีกว่ากันคือ การใช้ไฟฟ้าการใช้แก๊สมันก็สะดวกดีอะอย่างหนึ่งแล้วก็ ถ่านไฟนี้มันก็เสียเวลา คือเสียเวลาเราหาไม้หาฟืนหาไม้หาฟืนมา ทำ เตาเผา แล้วก็กว่าจะออกมาเป็นถ่านก็ใช้เวลา แต่ถ้าเราทำได้ แล้วก็มันเราก็ใช้ เราก็ได้ใช้ ก็ช่วยประหยัดค่าซื้อแก๊ส ซื้อกระแสไฟฟ้าไปบ้าง พอสมควร ที่สำคัญก็คือการหุงต้มการใช้ ผัดใช้ทอดอย่างพวกนี้ เน้นอยู่ที่เตาถ่านเนี่ยนะ ใช้ผัดใช้ทอดใช้ เกี่ยวกับ ใช้กับเตาไฟเนี่ย ก็ใช้ถ่านเป็นหลัก เราพอดีมันมีเศษไม้อยู่เศษไม้ที่ตัดไปเขาตัดไปทำ ไม้แปรรูปไม้อะไรแล้วก็มันก็จะมีเศษอยู่แล้วก็มาทำ เผาถ่าน ก็จะได้ประมาณนี้นะ สำหรับตรงไหนที่เผายังไม่ไหม้แล้วก็ เอามารวมเหมือนกันใหม่ก็เผาอีก จนกว่ามันจะไหม้ เนี่ย ตรงนี้ใช้ถ่านแล้วก็ ใช้เป็นพลังงาน ด้านความร้อนนะ